สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันนะคะ มือใหม่ตัดต่อด้วย CapCut แทรกภาพยังไง อ่า ไลฟ์นี้ต่อจากไลฟ์เมื่อวานนะคะ เมื่อวานเนี้ยครูสอนว่าจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง โดยเฉพาะคนที่เริ่มต้นเป็นมือใหม่ แล้วยังไม่มีไมค์ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรนะคะ ก็แนะนำไปแล้ว วันนี้มาต่อนะคะว่า พอเรามีอุปกรณ์แล้วเราจะเริ่มอัดคลิปแล้วอะวิธีแทรกภาพ วันนี้เอาเฉพาะวิธีแทรกภาพก่อนให้คุณไปลองทำนะคะอ่าถ้าทำได้เดี๋ยวเราค่อยไปต่อเนาะอ่ะวิธีแทรกภาพนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเราอัดคลิปวิดีโอ เราอาจจะอยากให้ลูกค้าเนี่ย หรือว่าคนที่ดูคลิปเราอ่ะเขาได้เห็นภาพประกอบ เพื่อที่จะเข้าใจได้มากขึ้นใช่ไหมเออ แบบว่าแบบเออเห็นภาพแล้วแบบมันอินกับวิดีโอของเราหรือว่ามันเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ เราก็เลยอยากจะแทรกภาพบางส่วนเข้าไปทำยังไงนะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวครูจะพาไปโหลด CapCut ก่อนนะคะ บางคนเมื่อวานนี้ได้ลองโหลดหรือยังคะ ถ้ายังไม่โหลด CapCut นะคะ ครูจะพาไปโหลดนะคะอ่ะบางคนอาจจะถามนะคะครูแวนด้ามีสอนโปรแกรมอื่นไหมมีนะคะก็จะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะอ่าแต่ว่าเราเริ่มต้นที่ CapCut ก่อนก็ได้นะคะอ่าอันนี้ครูก็ใช้อยู่แล้วก็ก็ถือว่าตัดต่อง่ายมากนะเด็กๆก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นคุณเริ่มต้นมือใหม่เนี่ยทำได้ง่ายๆเลยสบายๆนะอ่ะทำไปพร้อมกับครูนะคะ ใครที่ดูครูอยู่นะ ไม่ว่าจะมาดูย้อนหลังหรือว่าแชร์เก็บไว้ที่เพจตัวเองเพื่อที่จะได้ดู ก็อย่าลืมแชร์เป็นค่าหน่วยกิตนะคะอ่ะเพื่อนๆเขาก็จะได้แบบว่ารู้ด้วยเนาะอ่ะงั้นไปกันเลยนะคะ อันดับแรกนะ เรามีเรามีมือถือใช่ไหม เราไปที่ Play Store หรือว่า App Store แล้วแต่ว่าเราใช้ Android หรือว่าใช้ iOS เนาะอ่าเดี๋ยวขอปิดอันนี้ไปก่อน เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เร็วไปนะคะ เนี่ยเห็นไหมว่าครูมาที่ Play Store นะคะ อันนี้ครูใช้ Android นะคะ เสร็จแล้วครูก็เสิร์ชคำว่า CapCut C A P C U T นะคะ เปิดขึ้นมา ขึ้นมา มันจะขึ้นเปิดเพราะว่าครูลงโปรแกรมไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ลงโปรแกรม มันจะขึ้นคำว่าติดตั้งนะ ให้เรากดติดตั้ง อันนี้ครูกดผิดนะคะ โอเค อ่ะ ให้กดเปิดนะคะ พอกดเปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่ครูกดเปิดแล้วนะคะ ถ้าคนใหม่เลยให้กดติดตั้งนะคะ ใครดูอยู่ทักมานะคะ คอมเมนต์มาว่าตัวเองทำธุรกิจอะไรนะ อ่า แล้วก็ได้ลองตัดต่อบ้างหรือยัง ถ้าเริ่มต้นตัดต่อก็ทักมาว่าเริ่มต้นตัดต่อนะคะ ครูจะได้รู้ว่าคุณมีปัญหาตรงไหน แล้วครูจะได้ช่วยถูกนะคะ อ่ะ พอเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ โปรแกรม มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เครื่องหมายบวกสีฟ้าๆเห็นไหมคะ เครื่องหมายบวกเนี่ยเราสามารถคลิกเข้าไปเพื่อที่จะไปดึงเอาวิดีโอที่เราอัดไว้อะเข้ามาได้นะ เพื่อที่จะเอามาตัดต่อหรือเพิ่มเติมอะไรก็ตาม ใส่เพลงใส่เสียงต่างๆ ใส่เข้าไปได้ อันดับแรกเลยเราจะต้องไปเอาวิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกบวก แล้วก็ไปดึงวิดีโอเข้ามา อ่า โอเค ถึงขั้นตอนนี้มีใครสงสัยอะไรไหม มีใครทำอะไรแบบ ทำแล้วไม่ได้ไหม โหลดมาแล้วมีปัญหาโน่นนี่ครูแพนด้าอะไรเงี้ย ลองทำดูนะคะว่าทำได้ไหมนะ อ่ะ เสร็จแล้ว หลังจากที่เรา อ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เอาคลิปวิดีโอเข้าไปใน ไปใน CapCut แล้วนะคะ ใน ไปในโปรแกรมตัดต่อ อันนี้เป็นคลิปที่ครู คลิปที่ครู อัดไว้ เดี๋ยวคุณแม่โทรกลับ บอกมีสายเข้าแป๊บนึง เดี๋ยวคุณแม่โทรกลับบอกไง
เดี๋ยวคุณแม่โทรกลับนะคะ
จากไหนบอกไง
เดี๋ยวคุณแม่โทรกลับนะคะ
จากไหนถามเขาซิว่าใครโทรมา
เขาวางสายไปเลย
อือฮึ อาจจะโทรผิด โอเค อ่ะ โอเค ต่อมานะคะ เราจะต้องอัดคลิป อ่า อัดคลิปวิดีโอไว้นะคะ อันนี้ครูก็อัดคลิปวิดีโอของครูไว้ใช่ไหม อ่า พอเราอัดคลิปเรียบร้อย ซึ่งครูสอนอัดคลิปไปเมื่อวานนี้นะ อ่า พอเราอัดคลิปวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปโปรแกรมตัดต่อ อ่า ก็คือ CapCut นะคะ อันนี้ครูจะปิดไปก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูคลิปที่ครูอัดนะคะ คลิปที่ครูอัด ครูจะให้ดูก่อนเพราะว่าก่อนอัดกับหลังตัดต่อเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เห็นไหม มันจะไม่มีภาพแทรก ไม่มีอะไรเลยนะคะ เนี่ยครูก็สอนว่า วิธีที่เรามือใหม่ แล้วเรายังไม่มีอุปกรณ์ ยังไม่มีไมค์ เราใช้อะไรแทนได้นะคะ ครูก็บอกเนี่ยมันใช้สามารถใช้หูฟังแทนได้นะ นะคะ ครูไม่มีภาพแทรกเห็นไหม ครูสอนวิธีทำนะคะ อ่า ไม่มีภาพแทรกนะ ทีนี้เราจะไปตัดต่อแล้วใส่ภาพแทรกเข้าไป อืมให้ดูแบบเร็วๆ จะไปตัดต่อนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่เพิ่งตัดต่อก็ทักมานะคะ ว่าเออตัวเองกำลังหัดตัดต่ออยู่นะอะไรอย่างงี้นะคะ ใช้โปรแกรมอะไรในการตัดต่อ เออ แล้วติดตรงไหน ถ้าใช้ CapCut คุณติดตรงไหน อ่าฮะ อ่ะ โอเค ทีนี้ อ่ะ อ่ะ ถึงตรงนี้นะคะ ต่อไปอ่ะ เราจะไปขั้นตอนที่ เอิ่ม ดึงโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็เริ่มแทรกภาพ อ่า เราจะเริ่มแทรกภาพนะคะ อ่ะ เอ่อ ครูอยากรู้ว่าใครที่ดูครูอยู่นะคะ ช่วย เอ่อ คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ ว่าตัวเองเนี่ย กำลังเริ่มตัดต่ออยู่หรือเปล่า หรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะ ครูจะได้รู้จักแล้วก็ช่วยถูกนะคะ แล้วถ้าหากว่า ต้องการแบบคอนเทนต์ติดตามครูนะคะ ให้ครูช่วยสอนช่วย training ให้ ครูก็มี private coaching นะคะ private coaching สอนแบบจับมือทำตัดต่อ เฉพาะเรื่องตัดต่ออย่างเดียวนะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ อ่ะ ใครสนใจ หนึ่ง วันเต็มกับคอร์สสอนตัดต่อ กับ เอ่อ เป็น private coaching นะคะ สอนตัวต่อตัว เจอครูนะคะ อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น อันนี้เรามาเข้าสู่โปรแกรมแล้วนะ อ่า เราเข้าสู่โปรแกรม CapCut แล้ว ทุกคนโหลดมาแล้วใช่ไหม อ่า โหลดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย เราเข้าสู่โปรแกรม เราก็เอา คลิปวิดีโอเมื่อกี้ที่ครูอัดไว้เห็นไหม เอาเข้ามา วิธีเอาเข้ามาก็ง่ายๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายไปด้วย เมื่อกี้ครูคลิกเครื่องหมายบวกนะคะ คลิกเครื่องหมายบวกเสร็จแล้ว ครูก็จะมาดึงภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่เข้าไปในโปรแกรม เห็นไหมคะ มาแล้ว ภาพเข้ามาแล้วนะคะ อันเนี้ยคุณจะไม่ได้ยินเสียงวิดีโอ เพราะว่าในโปรแกรมนี้ค่ะ มันจะไม่มีเสียงนะคะ ครูจะอธิบายให้ฟัง แต่รับรองว่าคุณเข้าใจนะ อ่า คลิปวิดีโอเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาที่โปรแกรมแล้ว แป๊บนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็คลิกเครื่องหมายบวกเพื่อที่จะเอาคลิปเข้ามานะคะ ตอนนี้คลิปเข้ามาแล้ว อันนี้ ตอนที่คลิปเข้ามานะคะ เนื่องจากคลิปนี้มันความยาวประมาณ สี่ นาที มันก็จะโหลดนะคะ มันจะใช้เวลาโหลดนิดนึง แต่ถ้าคลิปของคุณ หนึ่งถึงสอง นาที มันก็จะใช้เวลาสั้นๆ แต่ถ้าคลิป สี่ นาที ห้า นาที มันจะโหลดและใช้เวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอนิดนึงนะคะ จะเป็นแบบนี้ตอนที่เรา โหลดเข้ามาแล้วก็อัปโหลด เอ่อ อัปโหลดเข้ามาแล้วก็ส่งออกคลิปด้วยนะ อ่า เห็นไหมคะ ที่ เอ่อ บางคนอาจจะสงสัยเนาะ อาจจะไม่เคยใช้ CapCut นะคะ CapCut เนี่ยตัดต่อ อ่า ลง Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปลงใน TikTok ก็ได้นะ ลงใน YouTube ก็ได้ นะฮะ ก็เป็นโปรแกรมที่ตัดต่อง่าย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเครื่องมือจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะ เครื่องมือในการตัดต่อเนี่ยอยู่ข้างล่างเห็นไหม เต็มไปหมดเลย เยอะมากนะคะ มีเครื่องมือเยอะมากจริงๆนะคะ อ่ะ แล้วเวลากดดูเนี่ยค่ะ เนี่ยสามเหลี่ยมตรงเนี้ยค่ะ เขาก็จะให้เรากด กดเพื่อที่จะเพลย์นะคะ ระหว่างเนี้ยมันจะมีเสียงด้วยนะ แต่ว่าพอครูเอามาไลฟ์เนี่ยเสียงมันไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ เอ่อ คลิปเนี่ยครูไปเอาภาพแล้วเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง อันนี้โหลดอยู่นะ ครูย้อนให้ดูนะคะ จะได้เข้าใจ อยากให้ทุกคนแบบทำตามได้เลยนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ อ่ะ ครูก็จะเริ่มไล่แล้วว่าครูจะแทรกภาพตรงไหน อ่า พอเราพูดถึงไมค์เราก็จะแทรกภาพนะคะ วิธีแทรกภาพก็คือนี่ ครูหาแล้วจุดว่าครูจะแทรกภาพตรงไหน เอาเคอร์เซอร์ไปวางนะคะ เสร็จแล้วให้หาคำว่าภาพซ้อนเห็นไหมคะ เครื่องมือข้างล่างมันจะมีคำว่าภาพซ้อนค่ะ เนี่ยครูเห็นไหม เพิ่ม overlay นะคะ เพิ่ม overlay เสร็จแล้ว อ่ะ แป๊บหนึ่ง มันจะมี หัวข้อว่าภาพซ้อน เสร็จแล้วพอคลิกเข้าไปคำว่าภาพซ้อนเนี่ย มันจะมีคำว่าเพิ่ม overlay นะคะ ให้เลือกเพิ่ม overlay เสร็จแล้วอ่ะ เราก็ไปเลือกภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเรา อันนี้เป็นภาพที่เราเตรียมไว้นะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะแทรกภาพจะต้องเตรียมภาพไว้ในแกลเลอรี่นะคะ ไปก๊อปมาหรือไปถ่ายมาอะไรก็แล้วแต่หรือไปหาภาพที่อยู่ในโปรแกรมฟรีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วมาเตรียมไว้ พอเราแทรกเราก็แค่มาหยิบ แล้วเอามาใส่ในวิดีโอของเราแค่นั้นเอง ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ อ่ะแทรกภาพแล้วเราสามารถเลื่อนนะคะ จะวางไว้บนข้างบนก็ได้ วางไว้ด้านข้าง หรือวางไว้ตรงข้างหน้าเราก็ได้ จะปรับขนาดซ้ายขวาหน้าหลัง ให้มันเหมาะกับคลิปวิดีโอของเราทำได้หมดนะคะ แล้วเราย้อนดูอีกทีนึงเห็นไหม เวลาเราพูดถึงเรื่องนี้ เรื่องไมค์สายนะคะ มันไมค์ก็จะขึ้นมา เห็นไหมคะ เดี๋ยวครูจะแทรกให้ดูอีกรูปหนึ่งนะคะ อ่า วันนี้จะสอนแค่แทรกภาพก่อนนะ ให้เอาไปทำได้ง่ายๆนะคะ อ่า ทีนี้ครูเริ่มพูดถึง เอ่อ หูฟังที่ใช้เอามาเอามาแทนใช่ไหมคะ ครูเริ่มพูดถึงหูฟัง อ่า ครูก็จะหาจุดว่าครูจะแทรกหูฟังตรงไหนนะคะ ครูก็ได้จุดแล้ว ครูก็ไปที่ เดี๋ยวครูให้ดูย้อนอีกทีนึงนะ เห็นไหม ครูได้จุดแล้ว ครูก็ไปที่ภาพซ้อนค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่ม overlay เห็นไหมคะ ครูไปที่คำว่าภาพซ้อนแล้วครูก็ไปที่เพิ่ม overlay แล้วครูก็ไปดึงภาพมาจากแกลเลอรี่นะคะ ครูก็ปรับภาพให้มันเหมาะกับ วิดีโอของครู ให้เหมาะกับเออลูกค้าเห็นได้ง่ายนะคะ ตรงมุมไหนมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ พอครูใส่ภาพเข้าไปแล้ว ครูก็จะกลับมาดูอีกทีนึงว่า มันตรงกับที่ครูต้องการไหมนะคะ นี่เห็นไหม พอเนี่ยภาพตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครู แนะนำนิดนึงนะ อ่ะ สมมุติว่าเราแทรกภาพแบบนี้นะคะ และทีเนี้ยความยาวของภาพเนี่ย จนถึงที่เราพูดถึงเรื่อง เอ่อ หูฟังเนี่ยค่ะ เรื่อง small talk เนี่ย แล้วเราอยากให้ภาพมันโชว์ยาวกว่านี้ เราสามารถเพิ่มปรับเพิ่มได้นะคะ เนี่ย เราคลิกให้ให้เราคลิกไปที่ภาพเสร็จแล้วอ่ะ ให้คลิกที่ขวาด้านขวาของภาพนะคะ ลากมันไปเลยค่ะ อ่าฮะ หรือจะย่อให้มันสั้นลงก็ได้นะคะ เราก็คลิกไปที่ภาพตรงนั้นนะคะ เมื่อกี้ครูไม่ได้ เนี่ย คลิกให้มันขึ้นกรอบสีขาวแบบนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันจะมีเครื่องหมายด้านขวาซ้ายขวาเนี่ยค่ะ เครื่องหมายซ้ายขวาสีขาวเนี่ย เราสามารถที่จะ ให้ดู เครื่องหมายซ้ายขวาสีขาวเห็นไหมคะ เราสามารถที่จะลากให้มันยาวก็ได้ หรือลากให้มันสั้นก็ได้ เออ หรือจะเอาเมาส์ไปคลิกแล้วก็ขยับมันให้ไปจุดที่เราต้องการได้ มันทำได้แบบค่อนข้างยืดหยุ่นน่ะ มันทำได้ง่ายๆอ่ะ เพราะฉะนั้น ครูว่าทุกคนทำได้นะคะ เอาแทรกภาพให้ได้ก่อนนะ อ่ะ อ่า ทีนี้ครูมีครูมีแทรกสองจุดให้ดูแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ต่อไปอันนี้ยังไม่ได้ใส่เพลงยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ มาดูว่าหลังจากที่เราสมมุติว่าเราตัดต่อเรียบร้อยแล้ว เราจะทำยังไงเพื่อที่จะ Export อ่า นี่ครู Export แล้ว วิธี Export คือเมื่อกี้ดูทันไหม นี่ค่ะ ต้องให้ดู นี่นี่นี่ สังเกตมุมขวาบนนะคะ มุมขวาบนมันจะมีลูกศรชี้ขึ้นเห็นไหมคะ ลูกศรชี้ขึ้น ให้เราพอเราจบคลิปนะคะ พอเราจบคลิปแล้ว ให้เราคลิกที่ลูกศรชี้ขึ้นนี่แหละค่ะ คลิปอ่ะมันก็จะถูกส่งไปที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ เนี่ยเห็นไหม วิธีการส่งออก อันนี้คลิปมันประมาณสี่นาทีนะคะ การส่งออกมันก็จะค่อยๆโหลดออกไปนะคะ ค่อยๆโหลดออกไป ทีนี้คลิปมันก็จะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ เราสามารถเอาคลิปของเราที่ตัดต่อแล้วอะค่ะ ไปลงใน Facebook Page ของเรา ไป broadcast ใน ไลน์ Official Account ของเรา ไปลงใน TikTok ไปลงใน YouTube ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะนะโปรโมทสินค้าหรือโปรโมทบริการที่เราขายอยู่นะ วันนี้ได้ยินเสียงครูชัดไหมคะ ลืมถาม อ่าฮะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้คลิปของครูมาอยู่ที่แกลเลอรี่แล้วเห็นไหมอ่า ครูก็เดี๋ยวครูเปิดให้ดูนะคะ ว่าหลังจากตัด หลังจากที่ครูแทรกภาพแล้วมันเป็นยังไงเห็นไหม ภาพมันขึ้นมาเห็นไหมคะ จากคลิปแรกตอนแรกอ่ะ มันไม่มีภาพแทรกขึ้นมา แต่คลิปที่สองเนี่ย คลิปหลังจากตัดต่อแล้วอ่ะ มันมีภาพแทรกขึ้นมา เดี๋ยวจะมีภาพแทรกอีกภาพหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีภาพแทรกขึ้นมา อ่า แบบนี้เวลาเราอธิบาย หรือว่าเราพูดถึงสินค้าตัวไหน เราพูดถึงบริการอะไร เราพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นภาพ แล้วคนดูก็จะเข้าใจมากขึ้น อินกับเรามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมแทรกภาพ หรือแทรกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณพูดถึงให้ลูกค้าดูด้วยนะคะ โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนที่มาดูย้อนหลังนะคะ เวลาดูอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ให้ครูด้วยว่าชอบหรือเปล่า ชอบตรงไหน เอ่อ ได้เอาไปลองทำไหม และทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะ เป็นการโปรโมตตัวเองไปในตัวนะคะ อ่ะ ขอบคุณทุกคนมากวันนี้นะคะ อืม โอเค สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตอนนี้ครูมีคอร์สนะคะ สอนมือใหม่ตัดต่อ สอนมือใหม่ตัดต่อให้พรีเมียมด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ ครูจะสอนด้วยโปรแกรม CapCut แล้วก็ KineMaster นะ จะเริ่มสอนวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ยี่สิบสอง เมษายน คอร์สนี้ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ครูจะเปิด เอ่อ ให้สำหรับคนที่ เอ่อ ครั้งแรกนะคะ เอ่อ อ่า ในไลฟ์นี้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะ เก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ อ่าฮะ ราคาจะปรับจนถึงราคาเต็มนะคะ ถ้าคนที่เคยลงคอร์สของครูจะรู้ว่าครูปรับไปจนถึงราคาเต็มนะคะ โอเค สำหรับใครที่สนใจก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจ หรือทักไปที่ ไลน์ แอด แอด แวนด้า แล้วพิมพ์มานะคะ ว่าสนใจคอร์สสอนมือใหม่ ตัดต่อให้พรีเมียมด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ